วิธีผสมสีนะคะ เตรียมสีเหลืองนะคะ ใส่น้ำให้เจือจาง แล้วก็สีเขียวนะคะ สีเขียวก็ใส่น้ำให้เจือจางเช่นกันนะคะ วิธีการชุบก็คือเราก็จะนำมะม่วงชุบด้วยสีเหลืองก่อนนะคะ นิดนึง แล้วก็มาจุ่มตรงสีเขียวนะคะ แบบนี้ค่ะ หมุนๆนิดนึงนะคะ ไม่ต้องใช้พู่กันเลยค่ะ วิธีนี้สะดวกรวดเร็วมากเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ค่ะ หลังจากรอให้สีแห้งแล้วเราก็นำไปชุบวุ้นได้เลยค่ะ เราจะทำการชุบทั้งหมด 3 รอบนะคะ รอบแรกก็จุ่มลงไปเลยนะคะ ในวุ้นที่เราเตรียมไว้เดี๋ยวอัตราส่วนจะดูได้ในที่ท้ายคลิปนะคะ อัตราส่วนของน้ำวุ้น เราเสียบทั้งหมดลงบนแผ่นโฟมนะคะ ประมาณ 9-10 อันนะคะ วิธีนี้จะรวดเร็วมาก ไม่ต้องชุบทีละอันนะคะ เมื่อรอบที่ 1 รอบที่ 2 เรียบร้อยแล้ว ก็รอบที่ 3 ได้เลยค่ะ ติดต่อกันได้เลย หมุนเวียนกันไปเลยค่ะ ก็จะได้ลูกชุบสีมันวาวแบบนี้ค่ะ